ค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะยอดพันอึดนะคะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ แม้ว่ารถยนต์จะค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ แต่หลายๆท่านก็ตามหาไปใช้งานกันค่ะ Isuzu tfr นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คันนี้นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เครื่องเดิมไม่ไอไม่ควันนะคะ แอร์เย็นภาษีปี หกหก ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เรียกกันได้ว่าคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยค่ะทุกท่าน เล่มครบพร้อมโอนเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ทักเข้าไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินขอแนะนำให้เข้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ พร้อมกับตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ